สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พาพี่น้องมาพ้อผู้ใดให้คุณแม่แนะนำตัวเองนางเอกครับนางเอกดัง ดังในอดีตผู้ใดบ่ฮู้จักผู้นี้สิว่า สิว่าเชยครับในในยุคสมัยนั้นคุณแม่ชื่อหยังครับคุณแม่
แม่ชื่อ แม่นิตยาค่ะ
แม่นิตยา
จ้ะ ชื่ออันหนึ่งก็ชื่อเข็มทอง
โอ้ แม่เข็มเนาะคือเอิ้นเนาะ
จ้ะแม่เข็มซะ
ที่เขาเจ้าเอิ้นในในหมอลำก็แม่นแม่เข็มเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่
เอิ้นในหมอลำแม่ก็นิตยาศิริรัตน์
โอ้นิตยาศิริรัตน์
จ้ะนิตยาศิริรัตน์
แม่เป็นเป็นเจ้าของคณะบ่แม่
ค่ะ เป็นเจ้าของคณะประดิษฐ์ศิลป์ลูก
อ๋อประดิษฐ์ศิลป์อยู่บ้านห้วยบักทิ้งเนาะแต่ก่อนเนาะ
จ้ะอยู่ห้วยบังทิ้งแต่ก่อนชุมแพ
ตำบลชัยสอ
ตำบลหนองไผ่
โอ้เป็นตำบลหนองไผ่
จ้า
ซุมื้อนี้แม่อยู่ไสบัดนี้
ซุมื้อนี้แม่มาอยู่ บ้านหินลาด
แม่อยู่บ้าน
ตำบลบ้านเต่า อำเภอบ้านแทนลูกจังหวัดชัยภูมิ
อำเภอบ้านแท่น อืม
จ้า
แม่มาเฮ็ดหยังอยู่นี่ครับ
โอ๊ย แม่ก็ มาอยู่บ้านซื่อๆนั่นล่ะ บัดนี้แม่ก็เลยพาลูกพาเต้าขายของ
โอ้ขาย
อืมขายอาหารตามสั่ง แม่ก็ขายตำส้มขายน้ำค่ะ
แม่ก๋วยเตี๋ยวนะแม่นบ่แม่นี่
ก๋วยเตี๋ยวนำลูก
เออ พี่น้องผ่านไปผ่านมาถนนระหว่างบ้านเต่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
บ้านเต่าไป เส้นไปแก้งข้อ
ไปแก่นค้อ
อยู่อยู่บ้านหยังก็แม่บ้านนี่
บ้านหินลาดลูก
บ้านหินลาด
จ้า บ้านหินลาด
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านร้านสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
แม่น
ร้านสุดท้ายร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านหินลาดพี่น้องมาแวะมาอุดหนุนคุณแม่เด้อคุณแม่เข็มทอง
จ้า จ้า แม่เข็มทอง
นางเอกเรื่อง เรื่องหยังก็แม่ตะก่อน
ท้าวขี้ยางนางขอนดอกลูก เลี้ยงปลาบู่ทอง
ท้าว
หมู่นั้นหลายเรื่องตั่ว
ท้าวขี้ย่างนางขอนดอกปลาบูทอง
จ้า
ซึ่งเป็นคณะของคุณพ่อประดิษฐ์เนาะ
ค่ะ
ประดิษฐ์ศิลป์
ค่ะ
ประดิษฐ์ศิลป์แต่ก่อนผู้ใดสิบ่ฮู้จักหมอลำชุมแพบ่ฮู้จักประดิษฐ์ศิลป์ เคยเคยไปลำบ้านพ่อใหญ่เผิง ตอนนั้นจ้าง เก้าพัน ผมจำได้อยู่ เก้าพัน
จ้ะ
นั่งเบิ่งตอนนั้นมันมีไฟฟ้านี่แม่หลายปีแล้วประมาณสาม
อืม
สี่สิบปีแล้วล่ะเนาะ
เนาะ
ครับสี่สิบปี
เอาเคียงอีตึ๊ดๆติล่ะไป
ครับเครื่องตื้อๆมามื้อนี้ผมสิขอให้คุณแม่ ล่ำแล้วผมสิเก็บใส่ช่อง YouTube ไว้ให้คุณแม่ล่ำก่อนที่คุณแม่ถนัดที่สุด เอาจะเอาสองก่อนนะแม่เนาะ
ค่ะ เอาสองก่อน
ครับขออนุญาตให้ให้คุณแม่แล้วล่ำให้พี่น้องฟังครับนางเอกดาวข้างฟ้ายังงามคือเก่าไหม
อุ๊ย
มึงเนี่ย เห็นจนจำว่าได้โอ้แม่นบ่สนอก
มันสิ คันมันสิบ่ม่วนคือเก่าก็อดสาเอาเด้อ <laughs>
<laughs> ลองมึงแม่ลองมึงเอาผมผมจะดีดพิณให้แม่ล่อมล่อมโลด
จ้า ขอความสุขอันสดชื่น จงเกิดมีแก่เจ้างาน อีกแฟนท่านที่ฟังเรื่อง นิตยาขอกราบเขียงเผยคำกิ่งบอกแจ้ง ให้แฟนหูทั่วกัน บทนางเอกทุกเรื่องนั้นตัวฉันรับเป็นประจำ ลำคู่กับประดิษฐ์ศิลป์ตั้งแต่ใดบ่เคยเว้น การจำเป็นสังขารคอน นิตยาเลยขอถอนย่านแฟนนั่นสิเปิดนาย ทั้งพ้องคิดหยำอายจึงมอบบทในหุ่นนอง สาววัยรุ่นลาบแทน บางงานคิดอังแขนพออยากรับในบทเดิม หูกะเยิ่มสังขารโตหากสิฝืนยานคนเยย แฟนที่เคยนิยมยองนิตยาครั้งเก่าก่อน โทษเถอะเด้ออย่าฝ่าหอนได้มาแล้วต้องโอลำแต่ว่าขอบอกย้ำรับบทแค่เป็นนางร้อง ถนนท้องที่เคยเที่ยวนางเอกบทละว่างแล้ว เหลือเพียงแนวถนนห่างดินลูกหลังเงินพันพอสิดันเดินตาย คิดว่าแฟนคงเห็นใจบ่นินทาดาปล่อย ยามแชมเปี้ยนถือเปลี่ยนตัว ขอบพระคุณโดยทั่วที่แฟนบ่เหมือนมัง กางแขนชูเจ้าคณะบ่ปล่อยวางให้เสลม ขอชื่นชมกับด้วยเจ้าของงานผู้จัดแจง นิตยาดีใจ ที่ได้พาเพื่อนพ้อง มาลำลองซอยงาน ขอบพระคุณเจ้าภาคทาน อีกกับทานผู้มาฟังจงสมหวังสมนึกตลอดการอย่าเครื่องหอน หลอนว่ามีแนวใจ
<laughs>
โดนมาปีแก้น้ำลายปี <coughs> หอดเก่าหอดเก่าเนาะ
<laughs> บ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยัง
เฮ้ย
<coughs>
สั่นวะ
อืม นอนว่ามีแนวใส่ <chuckles>
แนวใดๆบ่คาดวางใกล้สิหมดเลี้ยวแล้วแม่
อืม
ยัง
<laughs> แค้นน้ำลายพี่น้อง อ้าว แม่ ๆ ๆ ฮอด ก็สิ สิฮอดหม้องลงแล้ว โอ้ มาล้มบัดจอดเวลาเด้ <chuckles>
เอาแม่ไว้วันบัดที่บัดที่สุดท้ายสิ
ครับ <laughs> แล้วแต่เอามาจักครึ่งหนึ่งก็ได้
เออ เอาว่าเอาไม่เนาะ
เอาอัน เอา เอากลอนใหม่ก็ได้แหม
ฮะ
คันมันลงบ่ได้ <laughs> มันคาหม้องลงแม่นบ่
เออมันค้าหมูมันก็สิฮ้อนแล้วมันสิมันละเอียดคอก่อน
อืม
อืม
เอากลอนใหม่โลดแหม
ก่อนไม่แหงยาวคัก
บ่เป็นหยัง ยาวผมมักทำนอง <laughs>
<laughs> ไหวบ่เนาะบัดก่อนอันเนี้ย <coughs> เวลาดีพุ่นน่ะ
อืม
มันขึ้นจังสูงอีกเด้อน่ะเออคันสูงอีกคันก่อนเนี่ย
โอ้สูงบ่ เดี๋ยว มึงหันสูงโพดอีแม่แล้วลำคีย์ซีบัดนี้สิใส่คีย์เอเนาะแม่เนาะลองเบิ่งคีย์เอ
จ้า เวลาดีนาทีพร้อม ถนอมลงปงนิ้วยืน แฟนเป็นพันเป็นหมื่นจากบ้านอื่นไกลเล็กไกล ไหลมองได้ท้องเถิง บริเวณเดินเวิงเลี้ยวไปเบิงจนสุดตา เห็นแฟนมาหลวงหลายบ่ว่าหญิงชายพอง ขอวันทาขมาน้อม ลุงอาป้า แม่ ทั้งผู้แก่ผู้เฒ่าที่มาเอาอังออก ไผก็เตรียมท่าจอตั้งโต๊ะฟังลูกหลาน อยากมาชมผลงานซากันตั้งหลายมือ ลางคนเตรียมหาซื้อ ของกินพ้องเขา มานั่งรอปูสาดไว้เอาคอนไม้ทับเตียง ทั้งคนโวยผัดแทงเลงฝ่าวเลงอยากลองของ อยากสิยองไปใส่ไล่กันให้เที่ยวกู ล้างคนบูบ่ฟังฝ่า ถามหาพระเอกใหญ่ จากแฟนเก่าแฟนใหม่ พระเอกพิชิตชำนาญว่านานจนวายวุ่นแต่อุ่นใจ ทั้งคณะลูกหลาน ขอขอบคุณขน้องอายสุกำไฟ ด้วยใจจริง ข้าขอวิ่งวอนถึงหน่วยสามประไตแก้ว ฉันบ่มีหยังเลวขอเอาพรทาง สี ให้คุณพ่อ กับคุณแม่ตลอดคุณน้องอยู่นี่ เจริญด้วยสี่ประการ ตลอดข้อหนึ่งนั้นอายุทานจงยืนยาว วันนาขาวให้สดใสส่วนใจให้เลิงลา สามสุขา และพระรานามัยให้แข็งแรงเลืองล้วน พี่น้องเบิดทั้งมวลให้พี่อ้วน อย่าผอมจอย สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงมาดลบันดาลซอย แฟนหมอลำทุกทั่วหน้า เด้อเจ้า จงเจริญ พี่น้องเอ๋ย
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
<chuckles> แม่อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
โอ้ยแม่ได้ได้หกสิบเก้าปีแล้วลูกหล่ะ
ฮะ
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าตินี่
จ้า
ป้า <laughs> แหมผู้ขาห้าสิบกว่าเมื่อเฒ่าคักเฒ่าแน่ <laughs>
โอ้ ย โอ้ยบ่เฒ่าดอกหล่ะก็บ่เฒ่าดอก
ป้า แม่ก่อนก่อนโศกมีบ่แม่
ก่อนโศกติลูก
ขี้นี่ลำได้บ่ก่อนโศก
ก่อนโศก ชีนี่ก็ เออ ก่อนโศกแม่ก็แต่กี้แม่ก็ลำเลียงกำปังเก่าเนาะลูกเนาะ
ครับ
แม่เป็นอีสู อีสูอีสูตอนตอนนางสุพรรณ เป็นผู้ให้ไหมลูก
อืม
อืมบ่แม่นตอนเป็นผู้ดีวันเถาะอืมนางเอกใหญ่เป็นผู้ให้ อันนี้แม่ทั้งโศกจากก่อนนะลูกเนาะ
ครับ
สุภา อดทนการนำงัวออกไป ทง มองมนใจปวดร้าวประนามเสียนทั้งแทง สุภาเคยดองแดงกายเก่าไหลหวนกาบ บุญบ่เคยของมือ บ่าวพี่ชายกะตัวโต แหวนที่ใช้เอาไว้น้ำนางเป็นของฝาก กะเลยหายจากน้องไปของนิ้วผู้เพิ่นสูง สิ้นนัสาผู้มาดมุงผู้สูงขาเลยสมหวัง บุญบ่เคยของมือ บ่าวพี่ชายกะตัวโต นั่นตะกาเอ้ย เอาแต่ลมมาหล่อสาวสุภากะลงซื้อ พอมาเห็นแล้วเปิดเบื่อบอกให้นางอยู่ท่าโอ้ยน้ออายสิแต่งงาน อีกสองวันเท่านั้นพี่สิแต่งวิวาห์ ใจของชายสั่งเลลูน อวนให้นางนี่เป็นบา ฟังชายจ่าชายเบา ยังหอมหูเบา ว่าจะชายสั่งเป็นตางบอกว่าฮักน้องแล้วสั่งเป็นแป้วอยู่บอนใจ ไม่กะยังว่าไม่ ต้นไม้ยายยังมีปี สาวผู้ดีผู้ชายลวงมอสวงในใจน้อง ชายสิมีสองสอน สั่งบ่คืนอาวรณ์ น้ำน้องบอกลา ว่าจะใช้สั่งบูดเนา นางยังหอมหัวไหว บ่ลืมอายแต่ยังได้ ความเสียใจข้าวมี ผู้เขาบ่มี เกิน นั่นสกาเอ้ย อายสั่งบ่คิดเบิ่ง แขนนางหูจังสี แหวนน้อยสิส่งคือ พี่เอ๋ย โอ้ยหกสิบเก้าก็ส่ำนี้แล้วเนาะลูกหลา
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ขอบคุณหลายๆครับนี่พี่น้องครับยังคงความเป็นนางเอกเสียงยังแจ๋วยังชัดให้เก่าหกสิบเก้าวะนี่แม่ผมว่ามันห้าสิบเก้าวะแล้วแท้มันหกสิบปี อ่า ยังแข็งแรงอยู่ครับขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงเลยครับขอบพระคุณหลายๆเถีย
เนาะ อืม จ้า สาธุ
ครับที่อนุเคราะห์ลูกหลาน
ค่ะ
พี่น้องครับนี่นะครับนางเอกเจ้าตำรับท้าวขี้ย่างนางขอนดอกคณะประดิษฐ์ศิลป์แต่ซุมื้อนี่มาขายขายอาหารตามสั่งขายส้มตำตำบักหุ่งก็ขายนะหมอแม่
จ้าตำซั่วตำมั่วสู่อันล่ะลูก
ตำ พี่น้องผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาอุดหนุนคุณแม่เราเด้อครับ อยู่เส้นทางระหว่าง อัน หนองเรือไปนี่ครับขับปากบ้านเต้าทางไปแกงข้อ
เตาไปเป็นข้อ
ครับถึกถือครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณแม่เราแน่
จ้า ก๋วยเตี๋ยวกันเนี่ยเปื่อยลูกถ้วยสามสิบบาทโว้โกดได้หลายหลาย
สามสิบบาทบ่ที่ขายผมครับป้า
จ้า
สามสิบบาทได้บักหลายได้กินกับบ่เบิดพี่น้องเอ้ยขอบคุณพี่น้องเขามาเบิ่งช่องโลกของเผิ่งขอบคุณคุณแม่เขียมขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
พี่น้องมีความสุขกายสบายใจร่ำรวยคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
จ้า